ได้ขนมปังโฮลวีตเอาไว้ทานเป็นอาหารเช้าพรุ่งนี้แล้วนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นุ่มมากเลย นี่นะคะ เพิ่งจะเอาออกมาจากเตาอบก็นุ่มเลยนะคะ ยังเห็นควันอยู่เลยนะ คืออบแล้วมันจะต้องไม่แข็งนะคะ อบเสร็จต้องไม่แข็งนะ อบเสร็จแล้วก็จะนุ่มแบบนี้เลยนะคะ ไม่ดูเนื้อนะคะ ถ้าคนที่บอกว่าอบเสร็จแล้วทำไมหน้าขนมปังแข็ง ก็ให้ลองเช็คอุณหภูมิเตานะคะ แล้วก็เวลาที่คุณวางขนมปังเนี่ย ถ้าด้านบนของขนมปังเนี่ยนะคะ ไปอยู่ใกล้กับไฟบนมากเกินไป หน้าขนมปังคุณก็จะแห้งไวแล้วก็แข็งนะคะ จะแข็งตั้งแต่อยู่ในเตาเลยอะค่ะ อบเสร็จเอาออกมาก็ไม่นุ่มนะคะ จะต้องรอเวลาทิ้งไว้จนกว่าขนมปังเย็นเต็มที่หน้าขนมปังถึงจะเริ่มนิ่มลงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณปรับอุณหภูมิไฟได้ตามที่บอกนะคะ แล้วก็ วางนะคะ ไม่ติดกับชั้นบนจนเกินไป ถ้าคนเตาเล็กๆเนี่ย ก็จะต้องหาถาดนะคะ เอามาปิดไว้ด้านบนของเตาอะค่ะ เพื่อไม่ให้ความแรงของไฟด้านบนเนี่ยมาโดนตรง ด้านหน้าของขนมปังโดยตรงนะคะ อันนี้นะคะ สูตรขนมปังโฮลวีตไม่นมไม่ไข่ ไม่เนยนะคะ เป็นขนมปัง สามารถทานเป็นขนมปังเจได้ค่ะ อันนี้จะไม่ได้ทาไข่ที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ไม่ได้ทาเนยที่ด้านบนด้วยนะคะ หลังจากอบก็จะดูแบบ แห้งๆนิดนึงไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่อยากจะทานเจนะคะ ขนมปังสูตรนี้เหมาะมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่เป็นโฮลวีต 100% นะคะ จะผสมแป้งขาวเข้าไปด้วยค่ะ ถ้าเป็นโฮลวีต 100% เนี่ย จะไม่นุ่มแบบนี้นะคะ จะแข็งมาก แข็งกว่านี้เยอะอะค่ะ ถ้าชอบขนมปังผสมโฮลวีตนะคะ เป็นสูตรนี้เลยค่ะ ที่จะแนะนำนะคะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นความนุ่มไหมคะ เห็นความเนียนของเนื้อไหมคะ นี่นะคะ ถ้าเราฉีกออกมาเนี่ยเนื้อก็จะเหนียวๆแบบนี้นะคะ เหนียวนุ่มแล้วก็ฟูค่ะ วันนี้ขอไม่ฉีกให้ดูทั้งก้อนนะคะ เพราะว่าทำไม่เยอะค่ะ ทำแค่พอทานครั้งต่อครั้งเท่านั้น และขนมปังสูตรนี้นะคะ ถ้าคุณทำเยอะนะคะ จะสามารถอยู่ได้แล้วก็นุ่มนะคะ ประมาณ 4-5 วันก็ยังนุ่มอยู่นะคะ ไม่ต้องใส่สารเสริมก็นุ่มได้ค่ะ นี่นะคะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรมีลงไว้ให้ในช่องปฏิญญา Kitchen Channel แล้วนะคะ ในช่อง YouTube ที่จะลงสูตรเอาไว้มากกว่า 15 สูตรนะคะ ตอนนี้รู้สึกจะเป็น 16 สูตรแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็สามารถเลือก ดูว่าจะสอนเทคนิคอะไรลงไปในช่อง YouTube บ้างนะคะ เรื่องการทำขนมปัง ลองเข้าไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะยังมีสูตรขนมปังอีกเป็นร้อยสูตร เพื่อที่จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้เรียนกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ